ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว ROV Free Fire Roblox City กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเฮ้ยเจอรูปโปรไฟล์เป็นหมาว่ะหมาจิมิว่ะน้องๆดูดิเฮ้ยหมาแอปเบลเอ้ยหมาชื่อหมาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยน้องๆถ้าใครอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ก็หน้าโปรไฟล์หรือว่าใต้คอมเมนต์พี่นะครับน้องๆอ่ะใครอยากวัดเชิงนะครับแบบว่าเสียค่าห้อง50 บาทนะครับวัดเชิงคือเล่นตัวอะไรได้หมดเลยครับคือน้องๆสามารถเล่นตัวอะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็ น้องๆมาวัดเชิงกับพี่ว่าน้องๆอยากชนะหรือว่าแพ้พี่ก็อยู่ที่ในเกมนั้นนะครับ แค่นี้แหละครับวัดเชิงเสียค่าห้อง50หรือว่าเดิมพันก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากเดิมพันก็ทักมาเหมือนเดิมครับเดิมพันขั้นต่ำคือตัวละ500 บาทนะครับน้องๆถ้าน้องๆไหว5ตัวน้องๆไหว1ตัวอะไรเงี้ยก็ทักมานะครับทุกอย่างต้องโอนมาก่อนนะครับโอนก่อนเล่นนะ โอ้โหเจอใบลอกเจอใบคอกว่ะน้องๆแล้วพี่จะกดเก็บให้เละเลยอะใบคอกอะใบร่อนหรือใบคอกครับ น้องๆมารับชมกันได้นะครับว่าพี่จะแพ้คอกไหมแพ้คอกใส่รูปหมาไหมเนี่ยเอ้ยเราเลือกเซตผิดเอ้ยเซตผิดป่ะเอาเซตนี้นะครับน้องๆเราไม่ต้องไปกลัวนะครับไอ้ใบร่อนใบคอกอย่างเงี้ยพี่ชอบมากเลยอ่ะ บวกตั้งแต่เวล1เลยก็ได้นะ โอ้ยบวกตั้งแต่เวล1เลยอะคนเราใจอะน้องๆดูดิเราใจจัดเขาตีเก็บ stack นะพี่ไม่มีตีเก็บ stack อะไรเลยนะตัวพี่ไม่มีตีเก็บ stack นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีเก็บ stack เลยเหรอตีเก็บ stack เลยตีเก็บ stack เลยเหรอตีโอ้ยโอ้ยไม่นี่เนี่ยถ้าหนีดับพี่คอกได้เลย โอ้โอ้ยวัดสุดเลยเหรอน้องวัดสุดเลยเหรอน้อง วัดสุดเลยเหรอน้อง วัดสุดเลยเหรอน้องวัดสุดเลยเหรอน้อง โอ้โหเก็บเลือดเฉยเลยเยี่ยน้องเก็บเลือดเฉยเลยเอ้า ไอ้เหี้ยเก็บเลือดเฉยเลยโอ้ไอ้เหี้ยทลายไปเก็บเลือดอย่างลาวอย่างคอกอะครับไม่เป็นไรพี่แพ้พี่ยอมรับนะครับพี่โดนคิวพี่ยอมรับนะไม่เป็นไรเราสู้นะครับ เราสู้นะเราไม่เราโดนคิวก็โดนคิวไปไม่เป็นไรถือว่าวัดสุดแต่เขามีการเก็บเลือดนะก็ไม่เป็นไรถือว่าต่อให้น้องๆเดี๋ยวเกมมันไม่สูสี น้องๆเห็นทฤษฎีการเล่นแล้วใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาไบรอนมาเจอกับพี่ก็ได้นะเว้ยถ้าใครอยากเจอไอตัวอะไรก็ได้อะ ไปลงไบรอนอะไรข้อๆเงี้ยเปิดให้ เปิดให้แล้วก็เดินไปเก็บเลือด เห็นปะเดินไปเก็บเลือดแบบด้านๆ จะก็จี จะก็ตีก็จะก็ตี อาจารย์ก็จะไปไหนจ้าไปไหนจ้าไปไหนจ้า อ๋อเอ้ยทำไมกระตุกอ่ะ น้องๆไม่กระตุกอ่ะ อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่กระตุกเฉยเลย ไอ้เหี้ยกระตุกเฉยเลยน้องดูดิ ซัดได้ซัดได้ ซัดได้ไม่มีหนี โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเราเล่นกับมันเยอะกันไปละเราเล่นกับมันเยอะกันไปละเดี๋ยวรอของก่อนครับเดี๋ยวรอของก่อนนะครับเดี๋ยวได้ตัดเลือดก่อนนะ เดี๋ยวได้ตัดเลือดก่อนนะถ้ามันรีบตีป้อมเดี๋ยวเราก็เล่นเชิงเอ้ยมันไม่รีบตีป้อมเว้ยโอเคเอ้ยตีโอ้ยมันรีบตีป้อมอ่ะเดี๋ยวโอเคมันรีบตีป้อมนะถ้าเราจบได้เราจบเลยนะ ไอ้พวกนี้ถ้ามันรีบตีป้อมเราแสดงว่ามันจะเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวเราเล่น step แบบขี้กลัวไปก่อนนะครับเพราะรอเงินก่อนนะเพราะเราต้นเกมเราโดนมา2ตัวนะเงินตามแล้วสู้ไม่ได้เลยครับเห็นปะเงินตามไป 1,000 บาท แล้วเราไม่บวกนะเราเล่นแบบป๊อตๆไปก่อน เพราะเราเสียเปรียบมากเลยตอนนี้มันแรงแล้ว เรารอก่อนเรารอขอก่อน เดี๋ยวเราได้แต่เลือดได้แล้วได้สะท้อนก็น่าจะไหวแล้วนะครับ มาดี มาดี มาดีมาดีเฮ้ยมันดูดเลือดแรงจังวะ เชี่ยดูดเลือดแรงเกินน้องมันต้องได้ตัดเลือดก่อนมันดูดเลือดแรงเกิน ดูดเลือดแรงจัดเลยอ่ะ ดูดเรื่องแรงจัดเลยอ่ะเราถอยก่อนมันยังจบเราไม่ได้หรอกถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเล่นแบบคีย์ป๊อตเลยอ่ะอันนี้คือสเต็ปเล่นแบบคีย์ป๊อตอ่ะ ก็พี่จะโชว์ให้ดูเพราะถ้าเราอยากชนะเราก็ต้องเล่นสเต็ปคีย์ป๊อตไปละ แต่ไม่เป็นไรถ้าเราป๊อตแล้วเราชนะอ่ะ แต่อันนี้ไม่ถือว่าคล่องนะ ไม่ถือว่าคล่องนะเพราะเราไปวัดต้นเกมแล้วเขาเก็บเลือดแล้วเราโดนคิวก่อนไงเราเลยเสียเปรียบมา โอ้มันก็แรงเกินนะ แรงเกินนะแรงเกินนะแรงเกินนะดูได้แต่เลือดก่อนนะรู้เอ้ยถ้ามันเอสคิวบ้าป่ะ มันลดป่ะวะ ปึ้งต่อสักนี้ต่อสักนี้ต่อสักหน่อยเดี๋ยวเราได้ตัดเลือดได้สะท้อนปุ๊บเราบวกเลย ได้ของก่อนเพราะว่าตัวเราเสียเปรียบมากเลยเงินตามครับ ไอ้ควายมึงตีป้อมเหรออ่ะ มาดิ ตัวมีสแต็กด้วยน้องๆไม่เท่าไรหรอกเดี๋ยวพี่จัดให้ไม่เท่าไรหรอก คืออะไรคือจะเอาเหรอเอากูในป้อมเลยเหรอ เอากูในป้อมเลยเหรอ เอากูในป้อมเลยเหรอ มันเลือกตีป้อมมาเฮียระวัง เลือกตีป้อม มันเลือกตีป้อม มันเลือกตีป้อมระวังระวังระวังไอ้เฮียมันดูดเลือดแรงเว้ย เอ้าไอ้เฮียเกือบตายเกือบตายเก็บเลือดอีกแล้วเกือบตายเก็บเลือดแล้วแล้วเราได้สะท้อนกันนะเอาสะท้อนก็ไหวแล้ว เอาตีป้อมดิบเดี๋ยวให้มันหิวป้อมเว้ย ได้แต่มันหิวป้อมว่ะไอตัวพี่เสือเปรียบเว้ยพี่ต้องเล่นอย่างนี้แหละน้องๆเห็นปะเงินมันตามอ่ะ ถ้าเราได้สะท้อนอีกชิ้นหนึ่งน่าจะไหวเพราะมันมีเกาะไอ้นั่นอ่ะ เกาะไอ้สโลอ่ะ เราเกาะน้ำมาสู้พี่เว้ย โอเคอย่างนี้แหละสนุกอย่างนี้แหละสนุกน้องๆเล่นอย่างคีย์ป๊อตอันนี้คือสไตล์เล่นแบบคีย์ป๊อตนะครับ คือแม่งซ่าจัดเลยเว้ย ซ่าจัดเลยเว้ย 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 ซ่าจัดเลยเว้ยซ่าจัดเลยเว้ยซ่าจัดเลยเว้ย ซ่าจัดเลยเว้ยเอา เอาซ่าจัดเลยเว้ย ซ่าจัดเลยเว้ยโอ้ไปเก็บเลือดไอ้เหี้ยลาว เก็บเลือดเฉยเอาเก็บเลือดเก็บเลือดเอา ต้องเดินกลับบ้านก่อนนะครับช็อตเนี้ย เดินกลับบ้านอีกแล้วเราก็เดินเกิดเอ้ยจริงเราไม่ต้องเดินกลับไปด้วย โอ้ยพุ่งมาตีป้อมแบบเอ้ย หน้าด้านจัดเลยอะ ไอ้เหี้ยหิวป้อมจัดเลยน้องดูดิ หิวป้อมจัดเลยเหรอมา หิวป้อมจัดเลยเหรอหิวป้อมจัดเลยเหรอหิวป้อมจัดเลยเหรอ หิวป้อมจัดเลยเหรอ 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 ต้องออกก่อไฟบอกน้องๆพี่ต้องออกก่อไฟบอกวะ พี่ต้องออกก่อไฟบอกวะ พี่ต้องออกก่อไฟบอกวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยรอก่อนรอ เราต้องได้เกาะไฟอีกตัวหนึ่งนะครับไอ้เหี้ยมันไม่ไหวเว้ย คือตัวมันแรงจัดเลยอะ คือตัวมันแรงจัดเลยเราไม่ไหวเว้ย ไอ้เหี้ยแรงจัดเลยเลือดไม่เพิ่มด้วยมันออกไอ้เกาะนั่นไง มันออกไอ้เกาะนั่นมาไง คือมันมาตัดเหลี่ยมพี่เว้ย มันออกไอ้เกาะนั่นอ่ะมันมาตัดเหลี่ยมพี่ไอ้เกาะอันที่มันออกเกาะ พี่ต้องออกเกาะไฟไปตัดเหลี่ยมมันเว้ย พี่ต้องออกเกาะไฟไปตัดเหลี่ยมมันเว้ย ถ้าพี่ออกเกาะไฟไปตัดเหลี่ยมมันอ่ะพี่ชนะมันเว้ย แต่ตอนนี้พี่แพ้พี่ก็ลงนะ ว่าพี่อะไรพี่ลูกผู้ชายพอครับ <coughs> เดี๋ยวต้องได้เกาะไฟก่อนวะ ไอ้เหี้ยเกาะไฟกูเมื่อไหร่จะได้วะเอ้ามันอะไรอ่ะ เออได้เกาะไฟแล้ว มาถ้าได้เกาะไฟแล้วสู้ได้ ได้เกาะไฟแล้วสู้ได้สู้เลยถ้าได้เกาะไฟแล้วสู้ได้สู้เลย เกาะไฟแล้วสู้ได้สู้เลย ดาบทารอนวะ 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 ดาบทารอนวะเฮ้ยสู้สีจัดเลยอะ สู้เลยวัดไปเลย วัดเลย ไอ้เหี้ยเก็บเลือดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเก็บเลือดน้องๆมันก็สู้พี่ไม่ได้หรอกเก็บเลือดไอ้เหี้ย เฮ้ยอีกตัวอีกตัว ไอ้เหี้ยอีกตัว ไอ้เหี้ยอย่าเก็บเลือดดิอย่าเก็บเลือดดิ ไอ้เหี้ยมันเก็บเลือดเว้ย มันน่าจะหิวป้อมแล้วมั้งไอ้เหี้ยมันเก็บเลือดเว้ย มันน่าจะหิวป้อมแล้วครับ ไอ้เหี้ยมึงเคลียร์คลิปอย่างงี้มึงก็เอาชนะไปเลยดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยกูจะไปกันคลิปยังไงมึงบ้าเปล่า มึงเออปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเออเปล่าวะ เนี่ยไอ้ควาย